กรรมจากการที่ชอบด่าพระ ศาสนาพุทธเป็นอีกศาสนาหนึ่งประจำชาติไทย ด้วยที่ว่าพระมหากษัตริย์ยังทรงทำนุบำรุงอยู่เสมอ จึงทำให้ศาสนาพุทธ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวไทย กว่า 95% แต่วันนี้อาตมาภาพ จะได้นำเสนอเกี่ยวกับการที่บางคนชอบด่าพระ ติเตียนพระ นินทาว่าร้ายภิกษุในเรื่องที่ไม่เป็นจริง ซึ่งมีจำนวนมากมาย ที่คนบางกลุ่มชอบจะนำมาพูดว่าร้ายใส่ความ หรือนินทาเอาสนุกปาก เรื่องการด่าพระที่ไม่เป็นความจริงนั้น หรือใส่ร้ายภิกษุ บุคคลผู้นี้จะมีกรรมหนักมาก ถ้าพระรูปนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว กรรมก็จะหนักคูณสองเลยทีเดียว ทุกวันนี้ข่าวโซเชียล เรื่องพระในข่าวตีข่าวเกี่ยวกับความเสื่อมเสียของพระรูปนั้น โดยการตีข่าวเอาไว้ทำนองดึงดูด คนเข้ามาอ่าน โดยข่าวนั้นยังไม่มีข้อเท็จจริงประการใด คนอ่านก็ตีไปแล้วว่า พระรูปนั้นเลวเป็นพระไม่ดี นำไปด่าเสียเสียหายหาย กรรมของการด่าคือ เมื่อตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดในมหานรก มีความทรมานอย่างแสนสาหัส เมื่อหมดกรรมจากนรกก็จะมาเกิดเป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานชั้นต่ำ อย่างเช่นพวกหนอน เสวยวิบากกรรมที่ตนสร้างไว้ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมจะมีร่างกายที่พิกลพิการ มีฟันหักงอ คด ฟันดำ ปากเหม็น ฟันยื่น ฟันเหยิน นี่เป็นกรรมจากการใช้ปากด่า ถ้าใช้นิ้วชี้ด่าด้วยแล้ว ก็จะกรรมคูณสอง ก็คือ มือหยิก มืองอ มือคด มือโกบ นี่ละสาธุธรรมทั้งหลาย เมื่อได้เห็นข่าวพระเสียเสียหายหาย เราจงพากันเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลเถิด เพื่อบำรุงพระศาสนา พระรูปใดเขาทำกรรมไว้ เขาก็จะได้รับผลของกรรมนั่นเอง เราอย่าได้ไปหมดกำลังศรัทธาต่อศาสนาเลย เพราะเขาผู้นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของศาสนาเท่านั้นเอง ตัวเรามองตัวเราดีที่สุด วันนี้อาตมาภาพ ก็จะยกเรื่องกรรมของการประทุษร้าย ต่อพระสงฆ์ให้ฟัง ซึ่งมีพระไตรปิฎกว่า ในสมัยพุทธกาล มีนายพรานชื่อว่าโกกะ วันหนึ่งเมื่อนายพรานนั้นเดินไปล่าสัตว์ในป่า ก็ได้เจอกับภิกษุรูปหนึ่งก่อนเข้าไปในป่าเพื่อไปล่าสัตว์ นายพรานล่าสัตว์ไม่ได้สักตัว จึงเกิดความหงุดหงิดโมโหเป็นอย่างมาก พยายามที่จะหาสาเหตุว่า ทำไมทุกวันสามารถล่าสัตว์ได้ แต่วันนี้ล่าสัตว์ไม่ได้เลย จึงคิดทบทวนก็พบว่า ตอนก่อนเข้ามาในป่า ก็ได้พบกับพระรูปหนึ่ง จึงเกิดความคิดชั่วขึ้นว่า พระรูปนี้คือตัวกาลกินี ที่ทำให้เราล่าสัตว์ไม่ได้ จึงรีบรุดหน้าไปหาพระภิกษุรูปนั้น กล่าววาจาหยาบคายกับพระรูปนั้น ข่มขู่พระรูปนั้นว่า วันนี้เราล่าสัตว์ไม่ได้เลย เป็นเพราะท่าน เราจะปล่อยหมาไปกัดท่าน พระภิกษุรูปนั้นตกใจกลัว จึงวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ นายพรานเห็นดังนั้นด้วยความโกรธจึงนำหอกไปแทงที่เท้าของพระรูปนั้นที่อยู่บนต้นไม้ พระรูปนั้นก็อ้อนวอนร้องขออยู่หลายครั้งว่า ท่านอย่าทำอย่างนี้เลย นายโกกะก็ไม่สนใจ ใช้หอกแทงเท้าพระรูปนั้นอยู่นาน จนพระรูปนั้นรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นอย่างมาก ไม่ทันได้ระวัง จีวรห่มอยู่ก็ร่วงหล่นลงมา ด้วยความบังเอิญจีวรนั้นก็ไปคลุมนายโกกะนั้นไว้พอดี หมาที่นายพรานเลี้ยงไว้เห็นจีวรมาอยู่ข้างล่าง ก็เข้าใจว่าพระรูปนั้นลงมาข้างล่างแล้ว จึงรีบวิ่งเข้าไปในจีวร และกัดนายพรานซึ่งถูกจีวรคลุมไว้นั้นจนนายพรานสิ้นใจ ท่านสาธุชนทั้งหลาย จากเรื่องนายพรานโกกะนี้ จะเห็นว่า ผู้ที่คิดร้ายต่อผู้ไม่คิดร้าย ย่อมได้รับผลของกรรม ที่ตนทำไว้ทันตาเห็น ย่อมได้รับผลกรรมอันเผ็ดร้อน นี่สมด้วยพุทธพจน์ ว่า โยอุปทุทัสสะนรัสสะทุสติ สุทัสสะโปสัสสะอนังคนัสสะตเมวะพลังปัจเจติปาปังสุขุโมระโชปฏิวาตังวะกิโต ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลส บาปย่อมกลับถึงผู้นั้น ซึ่งเป็นคนพาลนั่นเอง เหมือนธุลีที่เขาซัดทวนลมไป ธุลีนั้นย่อมถูกลมพัดกลับมาหาเขาฉะนั้น เจริญพร